มังกร ตำนานที่แพร่หลายและเป็นหนึ่งในสัตว์เทพนิยายที่โด่งดังที่สุดในโลก พวกมันมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละท้องที่และวัฒนธรรม เช่นความแตกต่างกันของมังกรจากเอเชียและมังกรจากโลกตะวันตก แต่คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าหากพวกมันจะมีอยู่จริง มังกรที่จะเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ควรมีหน้าตาแบบไหนกันแน่
พร้อมเหลา
ย้อนกลับไปในปี 2004 Animal Planet ได้เผยแพร่รายการหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องราวของนักบรรพชีวินวิทยาที่เชื่อว่าฟอสซิลของ T-Rex ถูกฆ่าโดยสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ใหญ่กว่า แข็งแกร่งกว่าอย่างมังกร ภายในรายการจะมีทั้งการค้นหาความจริงจากฟอสซิลที่เหลืออยู่ และการรวบรวมข้อมูลแต่ละสายพันธุ์ของมังกรจากทั่วทุกมุมโลก นี่คือเนื้อหาจาก The Last Dragon หรือ Dragons a Fantasy Made Real ซึ่งในไทยรู้จักกันในชื่อสารคดีมังกรตัวสุดท้าย ถึงแม้ The Last Dragon จะเป็นแค่ภาพยนตร์ไซไฟแฟนตาซี แต่เพราะความพยายามที่จะเสนอในรูปแบบของสารคดีทำให้ตัวหนังโด่งดังได้รับความนิยมมาก ในมุมหนึ่ง หนังเรื่องนี้ก็ถูกวิจารณ์ว่าพยายามสร้างความเข้าใจผิดให้กับคนดูด้วยการอ้างข้อมูลผิดๆ ในอีกมุม หนังก็ทำให้เกิดกระแสการตั้งคำถามว่าเป็นไปได้ไหมว่ามังกรจะมีอยู่จริง ในคลิปนี้ผมอยากจะลองมาแลกเปลี่ยนและคิดเล่นๆว่าถ้ามังกรจะมีจริง พวกมันต้องมีรูปร่างหน้าตาแบบไหน จึงจะมีความเป็นไปได้ ตั้งแต่เรื่องหน้าตาของมัน ปีกไปจนถึงเรื่องแฟนตาซีอย่างการพ่นไฟ ซึ่งนี่เป็นเพียงสมมติฐานเพื่อจินตนาการความบันเทิง ข้อมูลที่จะพูดถึงอาจมีข้อผิดพลาด เรายินดีแลกเปลี่ยนกันนะครับ มังกรคือตำนานที่กล่าวถึงสัตว์ในตำนาน หรือเทพนิยายที่โด่งดังเป็นที่รู้จักกันดี แม้เรื่องราวของพวกมันจะกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกมุมโลก ในวัฒนธรรมและชาติพันธุ์ที่แตกต่าง แต่พวกมันก็มักจะมีจุดร่วมที่คล้ายคลึงกันมาก พวกมันมักมีฐานะเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูง ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมากกว่าสัตว์ทั่วไป รวมถึงอาจมีอิทธิฤทธิ์หรือพลังเหนือธรรมชาติด้วย ซึ่งนอกจากเรื่องของพลังต่างๆ มังกรโดยทั่วไปแล้วก็มักจะมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกัน พวกมันมักมีหน้าตาเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ที่สามารถบินได้ มีเกล็ดแข็ง ยาวและแหลมคมตามร่างกาย หน้าตาของพวกมันจะมีกรามที่ยื่นยาวไปด้านหน้า พร้อมฟันที่แหลมคม รวมถึงอาจจะมีเขาแหลมที่เป็นเอกลักษณ์เสริมด้วย โดยทั่วไปมังกรที่เป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะในโลกตะวันตก มักมีรูปร่างสูงใหญ่ มีสี่ขา และมีปีกอีกสองข้างสำหรับการบิน หน้าตาของมังกรมักถูกนำไปเทียบกับสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ เช่น อีกัวน่า Komodo dragon Red-eye crocodile skink หรือ armadillo girdle lizard ทำให้อาจคิดไปได้ว่ามังกรก็อาจจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานเช่นกัน แต่หากสังเกตดีๆ มังกรที่มีสี่ขาและสองปีกนั้นไม่สามารถถูกบรรจุอยู่รวมกับสัตว์ในปัจจุบันได้ สัตว์บกมีกระดูกสันหลังทุกชนิดในโลกนั้นมีระยางหรือ limb ที่เป็นแขนขาหรือปีกรวมกันเป็นสี่ข้าง พวกมันจึงถูกเรียกว่าเททราพอดจากภาษากรีกโบราณที่แปลว่าสี่เท้า ดังนั้นมังกรมีปีกที่จะเป็นไปได้ จึงน่าจะมีขาอีกแค่สองข้างเท่านั้น เหมือนเช่นตำนานของไวเวิร์นที่มีขาหลังสองข้าง และขาหน้าเป็นปีกอีกสองข้าง คล้ายกับนกหรือค้างคาว หรือรูปร่างที่เป็นไปได้อีกแบบ คือการเป็นสัตว์ที่หน้าตาคล้ายกับงู เหมือนกับมังกรของชาวเอเชีย มังกรของชาวเอเชียมักถูกยกให้เป็นสัตว์ชั้นสูง ที่มีอิทธิฤทธิ์มากเป็นพิเศษ มักจะเกี่ยวข้องกับธาตุหรือสภาพอากาศ โดยเฉพาะฝนและท้องทะเล ดังนั้นตำนานของพญานาคจึงมักถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งในรูปแบบของมังกรด้วยเช่นกัน มังกรที่เป็นไปได้ จึงอาจจะมีรูปร่างแบบงูขนาดใหญ่ หรือเป็นสัตว์สองขามีปีก เพราะหากมังกรจะมีสี่ขาและสองปีก พวกมันอาจจะต้องมีวิวัฒนาการของตัวเองโดยเฉพาะตั้งแต่หลายร้อยล้านปีก่อน แยกสายจากสัตว์บกทั้งหมดที่เรารู้จัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ารูปร่างของมังกรจะต้องเป็นแบบที่กล่าวไปเท่านั้น เพราะยังมีมังกรอีกหลากหลายประเภท ทั้งแบบมีปีกและไม่มีปีก จากตำนานในแต่ละท้องที่ทั่วโลก มังกรบินได้อาจจะมีหน้าตาแปลกกว่าที่เราจะคิดถึง แต่การบินของพวกมันก็ยังติดปัญหาใหญ่อีกอย่าง นั่นคือขนาดของพวกมัน สัตว์บินได้ที่ใหญ่ที่สุดอย่าง Hatzegopteryx หรือ Quetzalcoatlus นั้นสูงพอๆกับยีราฟ เพื่อให้สามารถสร้างแรงพยุงได้มากพอ พวกมันมีกระดูกที่กลวงและเบา พร้อมกับปีกที่กว้างถึง 10 เมตร และอวัยวะทางเดินหายใจที่ออกแบบมาเพื่อการบินโดยเฉพาะ หากมังกรจะเป็นสัตว์ที่ขนาดใหญ่กว่า เช่น ขนาดพอๆกับ T-Rex หรือใหญ่กว่านั้น พวกมันจะต้องมีปีกที่ทรงพลังมากพอที่จะแบกน้ำหนักของพวกมันได้ ซึ่งยิ่งขนาดใหญ่ขึ้น แรงพยุงที่ปีกของพวกมันจะต้องทำได้ ก็จะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีก ปีกของพวกมันจึงต้องใหญ่และมีพลังงานมากพอที่จะขยับปีกทรงพลังนั้นได้ นอกจากนี้ สัตว์ขนาดใหญ่มักจะมีอัตราการเผาผลาญอาหารที่ช้าลง ซึ่งจะทำให้ยากต่อการสร้างพลังงานที่จำเป็นต่อการบินในระยะยาวได้ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ยากมาก ต่อให้พวกมันจะมีอวัยวะภายในที่เบา หรือกระดูกที่กลวงแบบเดียวกับเทอโรซอร์ นอกจากเรื่องหน้าตาแล้ว เอกลักษณ์พิเศษอีกอย่างของมังกรคือการพ่นไฟ แม้จะเป็นความสามารถที่ดูแฟนตาซีเกินไปที่จะมีจริง แต่การตัดจบบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย คงจะหมดสนุก พลังพิเศษนี้จะเป็นไปได้ไหมในทางวิทยาศาสตร์ มีการพยายามหาคำอธิบายหลายอย่างสำหรับความสามารถนี้ โดยทฤษฎีที่มักถูกพูดถึงคือการมีต่อมหรืออวัยวะพิเศษสำหรับการกักเก็บสารเคมีบางอย่าง ซึ่งเมื่อมันถูกผสมกับสารชนิดอื่นหรืออากาศจะทำให้เกิดประกายไฟขึ้น เช่นใน The Last Dragon เสนอแนวคิดว่ามังกรอาจเก็บแบคทีเรียชนิดพิเศษ ซึ่งสามารถสร้างไฮโดรเจนและมีเทนสำหรับเก็บเอาไว้ในร่างกาย เพื่อใช้ในการบินและการพ่นไฟ แต่ก็ยังมีคำถามที่ว่า หากมันมีสารชนิดพิเศษนี้เก็บไว้ มันจะทำยังไงไม่ให้ความสามารถนี้ทำร้ายตัวมันเอง เพราะสารเคมีหลายๆชนิดมีจุดเดือดที่แตกต่างกัน การเก็บสารเคมีเหล่านั้นจึงต้องใช้ระบบที่ซับซ้อนมาก และหากมันใช้แก๊ส มีโอกาสที่ไฟจะสะท้อนกลับมาทำร้ายตัวมันเองด้วย หรือหากเป็นของเหลว บางชนิดก็อันตรายเกินกว่าจะอยู่ในร่างกายสิ่งมีชีวิตได้ จึงยังมีอีกทฤษฎีคือ มันอาจจะใช้สารไวไฟบางชนิด ที่จะพ่นออกมาพร้อมกับการจุดไฟเพื่อสร้างเปลวเพลิงขึ้น มนุษย์เองก็มีความสามารถนี้ จากการเรอหรือการผายลมที่จะปล่อยแก๊สมีเทนและไฮโดรเจนออกมา หากแก๊สเหล่านี้สัมผัสกับไฟก็จะเกิดการจุดเปลวไฟขนาดใหญ่ได้ ดังนั้นมังกรอาจใช้ความสามารถนี้ โดยมีอวัยวะจุดไฟ หรือการกินแร่ธาตุจากหิน หรือโลหะธรรมชาติสำหรับใช้ในการจุดประกายไฟด้วย แต่ไม่มีสัตว์ในชีวิตจริงตัวไหนมีความสามารถเหล่านี้ เราจึงไม่สามารถมั่นใจได้ว่าจะต้องทำแบบไหน การพ่นไฟจึงจะเป็นไปได้ ดังนั้นหากเรามองที่ธรรมชาติและความเป็นไปได้ ไฟที่เราพูดถึงอาจเป็นการอุปมาถึงความสามารถอื่นที่คล้ายกัน Bombardier Beetles หรือแมลงตด มีความสามารถในการปล่อยสารพิษที่อุณหภูมิความร้อนสูงถึง 100 องศาเซลเซียส เปรียบได้เหมือนกับน้ำเดือดดีๆนี่เอง มังกรอาจมีความสามารถที่ใกล้เคียงกัน อย่างเช่นการพ่นสารพิษ หรือกรดบางชนิดที่มีฤทธิ์ทำให้ผิวหนังไหม้ได้แทน ซึ่งถึงแม้ว่าจะพ่นไฟไม่ได้ แต่การพ่นสารอันตรายก็ไม่ได้น่ากลัวน้อยไปกว่ากันเลย แน่นอนว่าตำนานของมังกรนั้นมีความเป็นไปได้น้อยมาก หัวข้อของคลิปจึงเป็นเพียงการคาดเดาถึงความเป็นไปได้เท่านั้น ไม่ได้เป็นการยืนยันหรือชี้นำว่าพวกมันมีจริง ในโลกของความเป็นจริง ก็มีสัตว์ที่น่าทึ่งอยู่แล้วมากมาย ตั้งแต่สัตว์สูงใหญ่ที่บินได้ นักล่าหน้าเกรงขามขนาดยักษ์ หรือสัตว์ที่มีเกล็ดหนาเป็นเกราะหุ้มตัว ถึงพวกมันจะไม่ได้น่าตื่นตาตื่นใจเท่าตำนานของมังกรที่โด่งดัง แต่ธรรมชาติก็มีความน่าทึ่งรอให้เราได้ค้นพบอยู่เสมอ และแม้วิทยาศาสตร์จะไม่ได้ยืนยันการมีอยู่ของสัตว์ในตำนานต่างๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่สามารถสนุกกับวิทยาศาสตร์ได้ เพราะการค้นหาคำตอบของสิ่งที่แม้จะฟังดูเป็นไปไม่ได้ มันก็ช่วยให้เราสามารถค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ๆอยู่เสมอ